เป็น ปีกว่าแล้วมั้งนะแล้ว ตึกเนี้ยเพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาได้ประมาณเดือนกว่า เขามาก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรกับใครไว้ตรงที่เขามาขายของอยู่แล้วนะ ก็ไปร้องนู่นร้องนี่ ร้องแบบ จนเกินความรำคาญ เกินความรำคาญก็เลย บอกว่า น้องเอาอย่างนี้ไหมผมก็ไปเสนอเพื่อความแบบอยากให้เขาค้าขายอย่างสบายใจผมบอกน้องเอาอย่างนี้ไหม เจ้าของที่เนี่ย ได้คุยกับเจ้าของที่ก่อนว่าเจ๊ตรงนี้จะให้เยียวยาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมาบอกขอเดือนละหมื่น ไปคุยเจ้าของที่บอก ขอเยียวยาเดือนละหมื่นมันสองล็อกผมก็ถามน้องบอกให้น้องตรงนี้มันมีสองล็อกหน้าบ้านน้องยังกี่ล็อก ผมก็บอกถ้าเอาเราล็อกละหมื่นถ้าสองล็อกก็20,000นะฮะเขาก็บอกเดี๋ยวขอศึกษาดูก่อนแล้วรู้สึกจะวันรุ่งขึ้นเขาก็ต่อรองผม บอกว่าถ้าต่อรองเนี้ยผม คุยต่อไม่ได้แล้วก็เลยให้คุยกับเจ้าของที่เลยนะครับก็คือเราบริสุทธิ์ใจอ่ะเราไม่มา ไม่ใช่ว่ามาบวกหรือว่าไปเรียกร้องคุณเลยล็อกนี้ต้อง30,000 50,000แล้วไม่ใช่เราก็ ทุกคนพื้นที่แถวเนี้ยเขาก็รู้อยู่ว่ามันล็อกละเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่คุณก่อนมาอยู่เนี่ย คุณมาหรือคุณมาอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องสอบถาม นะฮะว่าแถวนี้ก็อยู่กันยังไงนะว่าล็อกเท่าไหร่อะไรยังไง สมัยก่อนเนี่ยมันแพงกว่านี้เยอะแยะ นะเขายังอยู่กันได้แล้วคุณจะมาอ้างว่า พอเสร็จแล้วก็คือขึ้นไปที่เขตไปตกลงอะไรกันเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ได้ข่าวว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ทำไปทำมาไม่ยอมเคลียร์เขาแล้วคุณก็เอาของลงไปตั้ง นะ แล้วสรุปสุดท้ายมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเขาไปร้อง นู่นร้องนี่ร้องจนรำคาญน่ะ เจ้าของแผงเขาก็รำคาญก็เลยมันก็ไม่จบ ก็อย่างตามที่ออกกระแส ถามว่า คุณต้องการอะไร คุณต้องการหน้าบ้านทั้งหมดแล้วถามว่าแล้วคนที่เขาอยู่แล้วจะให้เขาทำยังไงแล้วจะให้เขาไปไหน นะเขาก็มีลูก มีครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงดู คุณมาถึงคุณก็จะมายึดเลยแล้วอย่างเงี้ยมันคืออะไรคุณจะมาอ้างนู่นนั่นคุณต้องดูกฎกติกาที่เขาอยู่กันก่อนว่าเขาอยู่กันยังไงเขาอยู่กันอย่างสงบ นะมีการเคลียร์การเปิดทางเข้าผอ.เขาก็พูดอยู่แล้วว่าให้เปิดทางเข้าสองบล็อกก็ถูกต้องเขาแล้วแต่คุณก็ยังไม่พอคุณจะมาอ้างว่าตัวฉันใหญ่แล้วฉันจะเดินเข้ายังไงเอาอย่างนั้นมันไม่ใช่ประเด็นแล้วถูกไหมฮะมันไม่ใช่ประเด็นแล้วคุณก็ หาทางแก้ไขตัวคุณเองแล้วกันนะถามว่าลูกค้าทุกคนตัวใหญ่เท่าคุณป่ะล่ะ นะ ลูกค้าถามว่าถ้าสินค้าคุณดีหรือว่าบริการดีให้คุณอยู่รูไหนอยู่ซอกไหนมันก็ขายได้ แต่ถ้าคุณทำตัวอย่างเนี้ยถามว่าลูกค้าที่ไหนจะมาหาคุณหรือแผงข้างๆน่ะ ใครเขาจะให้ความร่วมมือคุณ ใช่ไหมนี่ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยปัญหาจะเยอะกว่านี้กลางผ้าใบกันเต็มเลยแล้วถามว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะโดนล็อกเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก มันไม่จบ
นี่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาคาใจเหมือนว่าเราไปพูดว่าเอ้ยถ้าเขาแบบไม่ได้ยอมจ่ายค่าเช่าเขาก็จะอยู่ไม่ได้แต่อันนั้นก็คือว่าเราเอาตุ๊กตาไปวางขวางหน้าร้านเขาเขามองว่าเราไปกลั่นแกล้งเขา
คือตุ๊กตาเนี่ย น้องผู้เช่าเนี่ยน้องผู้ที่เขาขายของอยู่ก่อนเนี่ยเขามาขอซื้อผม ในราคาตัวละ 3,500 ผมก็ขายไป ถูกไหมฮะแล้วเขาก็ไปวางที่โต๊ะมันผิดตรงไหนอ่ะ เขาไม่ได้ไปวางเกะกะคุณนี่หรือว่าไปวางขวางทางเข้าไม่ให้เขาเข้าคุณเห็นโต๊ะไหมฮะโต๊ะเบ้อเร่อเลย
อืม
ก็คือเขาเดินเข้าได้แล้วตุ๊กตาเนี่ยตัวใหญ่ใหญ่ยังไม่เท่าโต๊ะเลย
อืม
แล้วถามว่าอย่างเงี้ยมันไปบดบังอะไรของคุณไหม
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวเลย
อืม
นะฮะ ก็นั่นแหละถึงได้บอกว่ามันประเด็นเนี่ย คุณ ไม่ยอมถอย
อืม
ถ้าคุณถอยคนละก้าวเนี่ย ทางผู้แผงค้าเขาก็ยอมอยู่แล้วเพราะคุณจะเอา คือไม่ใช่ว่าคุณเอาทั้งหมด นะฮะแถวเนี้ยคุณลองเดินสำรวจดูว่าเขาทำยังไง แม้กระทั่งตัวผมเองแผงเนี้ยก็มีปัญหา
อืม
ผอ.เขตเรียกไป โอเคเปิดทางเข้า2บล็อก
อืม
ด้านหน้าผมให้คุณ2บล็อก
อืม
จบ
อืมก็คือลงตัว
เคลียร์ลงตัวนะคือคุณต้องดูสิทธิ์ของคุณว่าตึกที่คุณเช่ามาเนี่ยคุณมีสิทธิ์อยู่แค่ไหน
อืม
อันนี้คือหลังบ้าน คุณได้แค่สิทธิ์แค่ธรณีประตู
อืม
หน้าบ้านก็เหมือนกัน
อืม
แต่ด้านหลังเนี่ยโอเคมันธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นะก็คุณได้สิทธิ์เท่าธรณีประตูแล้วไอ้ค้าขายเนี่ยเจ้าของแผงเขาก็ยอมให้คุณอยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์
อืม
นะเขาก็ยอมให้คุณทำวางของได้แค่นี้ยังไม่พอ
อืม
คุณจะลุกล้ำข้างล่างให้แล้วถามว่าเขาจะอยู่กันยังไงแล้วส่วนรวมกันนะเป็นร้อยแผงค้าเนี่ย
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเขาจะอยู่กันยังไงถ้าเดือดร้อนขึ้นมาไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคำว่า แล้วมึงก็อยู่ไม่ได้เนี่ยไอ้คำว่าตรงเนี้ยผมไม่ได้ข่มขู่
อืม
คำว่าอยู่ไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่าแล้วถ้าคนอื่นเขายกเลิกแผงทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณจะไปขายให้ใครอ่ะ
อืม
คุณก็ต้องอยู่ไม่ได้โดยปริยาย
อืม
ถูกไหมแล้วถามว่าส่วนรวมอีกเท่าไหร่อ่ะ
อืม
แล้วคุณคนเดียวทำให้เขาเสียกันทั้งสำเพ็ง ใช่ไหมฮะ คุณถ้าเขาปฏิบัติตามเขาเนี่ยป่านนี้ก็จบแล้วคุณก็ค้าขายอย่าง happy แล้ว
อืม
นะลูกค้าอาจจะเต็มร้านแล้วก็ได้
อืม นี่ผมถามนี่มันมีเรื่องของการปล่อยเช่าแผงที่เขตบอกว่าปล่อยเช่าแผงไม่ได้
คือมันก็ถามว่าลูกหลานมาขายมาขอขายแล้วถามว่า มันได้ไหมล่ะ
อืม
เขาเดือดร้อนก็ไม่มีที่ทำกินเนี่ย
อืม
ผมเป็นสมมติผมเป็นลุง
อืม
หลานเดือดร้อนมาขอที่ลุงมีที่สักแผงไหม
อืม
ผมก็แบ่งให้
อืม
ก็ไม่แปลกอ่ะ
อืม
ถูกไหมแต่สิทธิ์เราก็ยังค้าขายอยู่แถวนี้เราไม่ใช่ว่าออกไปอยู่ข้างนอกเลย
อืมแต่อันนึงเขากล่าวหานะก็คือลุงตรีเป็นคนกล่าวหา เจ๊เหลียงว่าเจ๊เหลียงเนี่ยเป็นมาเฟียมาเก็บค่าเช่าแผงเนี่ย20 กว่าแผงจริงไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งเราไม่อยากเอ่ยชื่อ
อืม
ตัวเขาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีตัวดีเลยว่าชอบใส่ร้ายคนอื่น
อืม
นะ ประวัติเจ๊เหลียงกับผมเนี่ย เราทำมาค้าขายถามว่าถ้าเป็นมาเฟียจริงเนี่ย ยุคคสช.เนี่ยเขาคงเรียกไปหมดแล้ว
อืม
นะป่านนี้เขายึดทรัพย์ ตัดสินติดคุกติดตารางกันไปหมดแล้วยุคคสช.ถูกไหมครับถ้าถามอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ย้อนไปดูตัวเขาเองเขาชอบใส่ไฟคนนู้นคนนี้ นะ พอครั้งแรกเลยเนี่ยผมได้ยินแล้วว่าถ้าคนที่ไปเนี่ย ผมดูแล้วไม่จบ
อืม
เพราะเขาเป็นศัตรูกัน
เอาเขาไม่ถูกกันอยู่แล้ว
เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วมันก็เลยมาเสี้ยมอีกทางหนึ่งให้
อืม
พูดนะไม่ยอม
อืม
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ลงมามันถึงจะบอกว่าถ้าวันนี้นะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอคน ตัวกลางที่มาไกล่เกลี่ยมันก็น่าจะจบกันได้ แล้วคุณ ใช้ความคิดเสียใหม่
อืม
นะว่าอันนี้คือส่วนรวม
ครับ
นะกฎกติกาเนี่ยเขาก็พอมีกันอยู่บ้างว่าควรทำยังไงเราไม่ได้ไปยึดเขาทั้งหมดเพื่อเอามาทำมาหากินของตัวเองแล้วถามว่าไอ้คนที่เก่าเนี่ยที่เขาอยู่เก่าเนี่ย แล้วเขาจะทำยังไงเขาเดือดร้อนไหม นั่นแหละครับคือปัญหา ถอยคนละก้าวเนี่ยผมว่ามันจบแล้ว นะ ถอยคนละก้าวมันได้
ค่ะอย่างที่ทางสำนักงานเขตเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วว่าตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบมีการจัดสรรใหม่แล้วมันประมาณมี86พื้นที่ ตรงเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่แต่ผมเป็น86ร้านค้า ร้านค้าใช่ คือ
มีการลงทะเบียน
มีผมก็เพิ่งไม่นานก็มาตรวจสอบว่าแผงใครชื่ออะไรอะไรยังไงมีครับ
อย่างเจ๊เหลียงเองเนี่ยเขามีการลงทะเบียน
มี
ของเขาถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่า
ก็นั่นแหละแต่ถึงจะบอกว่ามันมีคนเสี้ยมขึ้นมาไงว่าคุณต้องเดินอย่างนี้อย่างนี้
อืม
เพราะว่าคนคนนี้อันตราย ผมได้เลยคนคนนี้อันตราย
อยู่ในขายของอยู่ในตลาดไหม
ขายของอยู่ในสำเพ็ง คุณลองเดินไปนะตอนนี้นะเดินไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นว่าเขาตั้งอยู่ไงขนาดเขต ยังสั่งให้รื้อของยังไม่ยอมรื้อเลย นะคนอื่นเขาเก็บกันหมดแต่ตัวเขาเองไม่เก็บ แค่นั้นอยากให้คุณไปตรวจสอบดูว่าคนคนนี้ไม่ใช่
อืม
นั่นตัวของเรา เขาว่าไป
อ่าโอเคถ้าเกิดตรงกลางถ้าเกิดอยากให้เป็นไปได้ระหว่างเจ๊เหลียงระหว่างกับพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะมันควรจะตรงกลางมันควรจะอยู่ตรงไหนอย่างเมื่อวานเนี่ยหนูไปถามแล้วมัน <laughs> ได้ที่ 500
คือ ก็ ที่ผมอย่างที่บอกไงว่าเขาถอยหลังมาก้าวหนึ่งเขาขอเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง มันก็อาจจะจบได้ แต่ในส่วนที่ว่าจะให้เขาลดแผงลงมาก็คุยกัน
ราคาใช่ไหมราคา
ราคาก็คุยกันแต่คุณไม่ใช่ว่าคุณจะต้องคลีนหน้าบ้านทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วถามว่าอย่างเงี้ย คุณขายได้แต่เขาไม่ได้ขายอ่ะ
อืม
เขาจะเอารายได้ตรงไหนมา ถูกไหมคุณเปิดประตูแต่ด้านหน้ากว้างคุณอาจจะขายได้แต่ไอ้คนข้างล่าง เขาไปไหน ไม่อยู่นะให้เขาไปทำอะไร
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือประชาชนนะคะอย่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ที่เรามีการจัดตั้ง ของแต่ละจุดอ่ะคือมันไม่ได้ตรงกับอาคารมันไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้ตรงมันไม่ตรง
กับอาคาร
คือคุณต้องปรับปรุงตัวเองด้วยประเด็นไม่ใช่คุณจะเอาเต็นท์คุณแค่นี้หน้าร้านคุณแค่นี้มันไม่ใช่คุณแก้ไขเต็นท์คุณที่ให้มันเข้าได้คุณไปสั่งเต็นท์ใหม่ก็ได้หรือทำไงก็ได้อาจจะคุณได้แค่2 เมตร คุณก็แก้ไขเต็นท์2 เมตรให้มันยาวเข้าไปหน้าร้านมันก็ทำได้ คุณจะฝืนเอาอย่างเดียวว่ากูต้องได้3 คูณ 3มันจะจบกันแน่ แล้วก็ไปลุกล้ำแผง ขาตั้งไปล้ำอีกแผงหนึ่งถามว่าใครจะยอม นะผมถามน้องว่าถ้าน้องไปมาตั้งแผงเนี่ยถ้าเขาทำอย่างเงี้ยน้องจะยอมกันไหม ใช่ไหมฮะค้าขายถามว่าอารมณ์มารวยกันเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันได้ผมอยู่ตรงนี้มา20 กว่าปีถามไปถามได้เลยว่าแถวนี้ เขาเกลียดผมไหมเขารักผมไหมหรือว่าเขามีปัญหาอะไรกับผมไหมผมดูแลเนี่ยหมายถึงว่าดูแลเส้นการจราจรเนี่ย ไม่ให้เขาตั้งล้ำออกมา ทางนี้ก็ไม่ให้ตั้งล้ำเข้าไปให้อยู่ในเขตอยู่ด้วยกันได้ไม่งั้นมันไม่อยู่มาถึงขนาดนี้เพราะเราบุกเบิกมาตั้งแต่รถจอดสองฟากฝั่งเนี่ย ผมขายของอยู่บนฟุตบาท ไปยืนเรียกลูกค้าตรง สามแยก นะจนกว่ามันจะมาเกิดขนาดนี้ นะ นั่นแหละครับ